สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe' Horo นะคะ รวมถึงชาวลัคนาเมถุนนะคะ ก็ฟังคลิปนี้ได้พร้อมกันนะคะ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนาะ ที่พี่หมอจะต้องพูดในช่วงระยะเวลาเกิดก็เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆบางคนนะคะ หรือใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่เนี่ย เขาใช้วิธี เอ่อ ฟังอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ดูหน้าจอเนาะ ซึ่งก็อาจจะไม่เห็นว่าเออช่วงช่วงเวลาเกิดไหนกันแน่นะคะ ก็คือลัคนา หรือว่าเอ้ยไม่ใช่ช่วงเวลาเกิดไหนคือราศีของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็เลยจะพูดอย่างเงี้ยทุกๆคลิปนะคะ โอเค คลิปนี้อ่านอะไร คลิปนี้ก็อย่างปกคลิปเลย หรืออย่างที่ขึ้นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็อ่านในเรื่องของการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมหลังจากที่ฟังภาพรวมหกเดือนไปแล้ว หกเดือนที่เหลือเนี่ยไปแล้วนะคะ การเข้ามาฟังรายเดือนแยกไปจะยิ่งทำให้พวกเราเนี่ยมองเห็นภาพรวมได้ชัดมากขึ้น บางครั้งในสิ่งที่หกเดือนเนี่ย เราฟังไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อย่างที่บอกมันคือดวงรวม แต่พอมาฟังในรายเดือนมันอาจจะใกล้เคียงเรามากกว่า เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดนะคะ อยากให้ฟังไปทุกๆคลิปอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาและราศีเมถุนพร้อมแล้วนะคะ พี่หมอก็จะขออนุญาตเปิดไพ่อ่านดวงการงานการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคม เป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้กับชาว ราศีเมถุนทุกคนด้วยนะคะ ขออนุญาตนะ เริ่มกันที่ไพ่การงานก่อนนะคะ โอเค สถานการณ์การงานของเมถุน ตอนนี้เมถุน <laughs> พูดอีกแล้ว คลิปของพฤษภพี่หมอก็พูดประโยคคล้ายๆกันนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เมถุนเนี่ยเป็นราศีที่สามที่พี่หมออ่านในเดือนกรกฎานะ พูดง่ายๆคือเมถุนจะเป็นราศีที่สามเสมอนะคะ เพราะว่าเมษเป็นราศีแรกแล้วก็ไล่มานะ ซึ่งเมถุนเนี่ยจะอยู่ลำดับที่สาม เอ่อจะบอกว่าอ่านมาสามราศีการงานปังทุกราศีเลยณตอนนี้นะคะ แต่ว่าก็แตกต่างโดดเด่นกันไปคนละเรื่องนะ ของเมถุนเนี่ยเด่นในเรื่องของความชิลอ่าในเดือนกรกฎาเนี่ยต้องบอกว่าการงานนะค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าราบรื่นนะ ราบรื่นก่อนอันดับแรก แล้วก็ สิ่งที่เมถุนทำอะค่ะ เอ่อพี่หมอพี่หมอมองว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยมันเหมือนกับจริงๆหลายๆคนนะมันเขาอยู่ในจุดที่ เอ่อไม่อยากใช้คำว่า success ขนาดนั้นนะ แต่ว่าพอใจดีกว่า พอใจกับหน้าที่การงานของตัวเองในตอนนี้ แล้วก็อยู่ในจุดที่ ไม่ต้องซีเรียสมาก คืออาจจะเป็นเพราะบทบาทตัวเองก็ได้ค่ะ ตำแหน่งหรือว่า เอ่อเนื้องานเลยอ่ะ คือ คืองานที่ต้องทำเลยอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในช่วงเดือนที่มันเครียด คือมันไม่ได้มีปัญหา มันไม่ได้มีอุปสรรค มันไม่ได้มีเรื่องเครียด มันค่อนข้างที่จะชิล โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกเนี่ยชิลมากๆนะคะ งานในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีคือ ได้ร่วมงานกับคนที่หลากหลาย แล้วก็คนที่เราได้ไปร่วมงานกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเจอแต่คนดีๆอ่ะ เจอแต่คนที่ช่วยให้งานเราอ่ะมัน มันสำเร็จลุล่วงหรือว่ามันก้าวหน้าหรือว่าเอาเป็นว่าข้อดีของมันอ่ะทุกอย่างอ่ะเกิดขึ้นกับคุณ อ่า หมายถึงมีคนเข้ามาคนเหล่านี้ที่เราไปเจอเนี่ยเขาช่วยคุณได้มากเลยนะคะ เป็น part ที่ดีอ่ะมากกว่าจะเข้ามาเป็นอุปสรรค มากกว่าจะเข้ามาเป็นปัญหา การงานที่ข้องเกี่ยวกับงานต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อประสานงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์โดดเด่นในเดือนนี้มากนะคะ แต่หากชาวเมถุนคนไหนไม่ได้มีสายอาชีพที่มันใกล้เคียงกับที่พี่หมอพูดไป ก็ไม่ได้หมายความว่างานของคุณจะมีปัญหานะ มันก็จะได้รับอะไรดีๆไม่แตกต่างกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่า สายอาชีพที่พี่หมอพูดเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นเท่านั้นเองเนาะ ทีนี้ ครึ่งเดือนแรกเนี่ยอย่างที่บอกเป็นช่วงครึ่งเดือนที่ค่อนข้างชิลลิ่งมากของชาวเมถุน ทำงานแบบสบายๆ แต่ก็เป็นช่วงที่มีการใช้ความคิดใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในการที่จะทำให้งานเนี่ยมัน มันพัฒนาหรือก้าวหน้า ใช้คำว่า มันเป็นทั้งช่วงที่มี passion แล้วมันก็เป็นทั้งช่วงที่ enjoy กับงานนะคะ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง มันไม่ได้แย่นะ พี่หมอบอกก่อน เพียงแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของเมถุนน่ะ ในเดือนกรกฎาเนี่ย มันจะเกิด สภาวะความจริงจังซีเรียสขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่าครึ่งเดือนแรกเราชิล แต่ครึ่งเดือนหลังอ่ะ อยู่ๆเมถุนเหมือนไป จริงๆมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณอยู่แล้วเนาะ สิ่งที่คุณทำมาอยู่แล้ว หรือคุณพิจารณามาอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าอยากจะทำมันแบบจริงๆจังๆ อ่ะ อยากจะทุ่มเทมากกว่านี้ อยากจะซีเรียสกว่านี้ ไม่ชิลแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อยากอยู่ๆก็อยากเป็นคนทำงานที่แบบ เคร่งขรึมซีเรียสขึ้นมา แล้วก็จริงๆอ่ะมองว่ามันเป็นเพราะว่าอ่าเมถุนเองเนี่ย ด้วยความที่งานมันไปเรื่อยๆอะค่ะ จำได้ไหมว่าพี่หมอบอกว่าเมถุนจะมีไอเดีย จริงๆมันอาจจะเกิดโปรเจกต์หรือว่ามีข้อเสนอเยอะแยะมากมาย มีงานมีอะไรก็ตามเข้ามาหาเมถุนเยอะ แล้วมันก็ทำให้เกิดไอเดีย แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกอะมันเป็นช่วงที่เราแบบใช้ความคิดไปในโทนที่ ชิลลิ่งอะ อ่ะ ไม่เป็นไรรับ รับมา มีงานก็รับมา เขาให้เราทำอะไรเราก็รับมา เราก็ทำไป แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังอะมันจะซีเรียสขึ้นในแง่ที่ว่าเราจะเริ่มมองเห็นเนื้องานจริงๆอะค่ะ หลังจากที่มันเป็นไอเดียก่อน แต่พอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมันเริ่มซีเรียสขึ้น อ่ะ มันอาจ มันไม่ได้ยากขึ้นหรือว่ามันมีอุปสรรคอะไรหรอก แต่ว่ามันเริ่มซีเรียสขึ้นแล้วกลายเป็นว่าไอสิ่งที่มันเป็นไอเดียเล็กๆ หรือไอเดียสร้างสรรค์หรือ passion หรืออะไรก็ตามในช่วงต้นเดือนเนี่ย มันกลายเป็นว่าเมถุนน่ะอยากจะไปจริงจังกับมัน อยากจะทำให้มันสำเร็จออกมาเป็นอะไรที่มันแบบ ยิ่งกว่าที่เราคิด เราอาจจะคิดไว้แค่หนึ่ง แต่ตอนจบเราอยากได้สิบ อะไรอย่างเงี้ย ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันก็เลยไปในโทนของความแบบ พลิกเลยอะ พลิกจากคนที่ทำอะไรแบบชิลๆสบายๆ กลายเป็นซีเรียสมากขึ้นจริงจังมากขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยัง enjoy แล้วก็ยังมี passion กับการทำงานอยู่ ยังสนุกอยู่นะ energy หลักคือความสนุกนะคะ ยังตื่นเต้นยังรู้สึกมีความแบบท้าทายในงานที่ตัวเองทำอยู่เสมอ เพียงแต่ มองว่ามันแค่อยากจะโตอ่ะ เออ มันอยู่ๆก็แบบ คือเราก็โตอยู่แล้วนะ งานเราก็ก้าวหน้าอยู่แล้วนะ แต่อยากให้มันแบบเบอร์สุดเบอร์แรงไปอีกอ่ะ ปังกว่าเดิมไปอีกอะไรอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนั้น อ่ะ ถ้าเกิดว่าเมถุนฟังแล้วสับสน เดี๋ยวพี่หมอยกตัวอย่าง เอาเป็นสมมุติว่าคุณทำงาน อ่า เป็นอะไรดีล่ะ เอาที่แบบเห็นภาพหน่อย อืม ศิลปินละกัน อ่า ศิลปินนะ เป็นนักเขียน นักเขียนหรือนักวาดก็ได้อะสักสองแบบนี้เขาก็ต้องใช้ไอเดียพอๆกันนะคะ แต่อาชีพที่ไม่ใช่ไอเดียเนี่ยฟังแล้วมันก็จะโทนคล้ายๆกันนะ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เป็นนักเขียนละกันอะเป็นนักเขียน ช่วงครึ่งเดือนแรกอะคุณเขียนงานแบบ chilling มากเลย สบายสบายไอเดียมันก็บรรเจิดก็ไหลไปเรื่อยนะคะ ราบรื่นทุกอย่างมันเป็นไปตาม step ที่ชาวเมถุนคิดหรือคาดหวัง แต่อยู่ๆเนาะช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณรู้สึกว่างานเขียนของคุณเนี่ย อาจจะเขียนมาถึงจุดนึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ละชิลเกินไปละชิลอย่างนี้เนี่ย มันมันดูไม่ตื่นเต้นอ่ามันดูไม่ตื่นเต้น เรารู้สึกว่างานเรามันเริ่มไม่ท้าทาย งานเรามันเริ่มไม่ตื่นเต้น หรือมันเริ่มแบบ อิ่มตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ แทนที่เป็นคนอื่นนะเขาก็จะพอใจแหละเนาะแต่ปรากฏว่าเมถุนไม่เมถุนจะมองหาโอกาสใหม่ อาจจะคิดไอเดียใหม่ทำใหม่อ่ะจากที่เคยเขียนนิยายแบบรักหวานแหววโรแมนติกมันก็ไม่ต้องเครียดอะไรเยอะเนาะเขียนแบบชิวๆแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะเครียดก็ได้นะงานเขียนไม่ใช่ไม่เครียดนะคะไม่ใช่ว่าวาดการ์ตูนไม่เครียดนะคะไม่ใช่ว่าวาดเขียนเรื่องความรักแล้วจะไม่เครียดนะอันนี้พี่หมอรู้อยู่ว่ามันเครียดนะสำหรับนักเขียนนะแต่ว่ายกตัวอย่างให้ให้เห็นภาพเฉยๆนะ เอ่อเขียนแบบงานชิลๆแต่พอครึ่งเดือนหลังก็นึกอยากเขียนเรื่องดราม่าซึ่งอาจจะเป็นโทนที่คุณไม่ถนัดอ่าอาจจะเป็นโทนที่คุณไม่ถนัดคุณก็แบบยากขึ้นอะไรขึ้นแต่รู้สึกมี passion อยากทำรู้สึกว่าเราไปอยู่กับงานเขียนแบบรักโรแมนติกอย่างเดียวไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องแบบ หาผลงานใหม่ๆให้ตัวเองหรือว่าผลักดันตัวเองเนี่ยให้มัน advance ขึ้นนะจะบอกว่าไอ้ความที่คุณแบ่ง half half อ่ะครึ่งเดือนแรกไปแบบ chill ครึ่งเดือนหลังไปแบบซีเรียสขึ้นมาซะอย่างนั้นหรือมีความคาดหวัง กับสิ่งที่ตัวเองทำเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลายเป็นว่าชาวเมถุนเนี่ย ท้ายสุดแล้วอ่ะคุณจะจริงๆมันเป็นเดือนที่มีความสุขในการทำงานนะนี่บอกก่อนเพียงแต่ว่าท้ายสุดแล้วอะค่ะมันจะมีสถานการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เมถุนต้องเลือกซึ่งมันเกิดมาจากสิ่งที่เมถุนทำทั้งหมดไม่ได้มีอะไรเข้ามาทำให้เราต้องเลือกเลยนะมันเกิดจากสิ่งที่เมถุนทำทั้งหมดอย่างเมื่อกี้พี่หมอยกตัวอย่างเรื่องงานเขียนใช่ไหม ตอนแรกคุณเป็นนักเขียนนิยายรักแต่อยู่ๆมาคุณอยากทำนิยายอ่าหรือหนังสือแนวสืบสวนสอบสวนดราม่าอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่โทนคุณแต่ปรากฏว่ายิ่งเขียนยิ่งชอบยิ่งเขียนยิ่งสนุกยิ่งเขียนยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมาถูกทาง เฮ้ยเราไปหลงเขียนงานรักอยู่แทบตายเอองานรักมันก็สนุกอะแหละแต่ว่าอันนี้สนุกกว่าเฮ้ยอันนี้มันกว่าอะไรก็แล้วแต่สมมุตินะสมมุติ ท้ายสุดพอมาถึงช่วงสิ้นเดือนอะ มันต้องมานั่งตัดสินใจว่าเราจะเอาตัวเองไปเวไหนกันแน่ แค่นั้นเลยค่ะ เราจะเอาตัวเองไปทิศทางไหนกันแน่ เราเราอยากจะ enjoy เหมือนเดิมแบบชิลๆเหมือนเดิม หรือเราอยากจะไปแบบ ยากขึ้น advance ขึ้น แต่ มีโอกาสจะเก่งขึ้น สายงานอื่นน่ะคล้ายๆกัน แต่พี่หมอแค่ยกตัวอย่างงานเขียนเพราะมันเห็นภาพชัดเฉยๆ สายงานอื่นก็คล้ายกันค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะ มันเป็นช่วงเดือนที่อ่าช่วงครึ่งเดือนที่เมถุน chilling อย่างที่บอก งานอยู่ในเกณฑ์ดี จริงๆงานอยู่ในเกณฑ์ดีตลอดทั้งเดือนนะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์ช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นอย่างหนึ่งนะ เป็น part chill สถานการณ์ช่วงครึ่งเดือนที่สองมีความ challenge มีความยากขึ้น มีความแบบ เหมือนมันโตขึ้นอ่ะ เออมันมันดูโตขึ้น แต่ชอบนะ กลับรู้สึกว่าตัวเองได้ลองทำอะไรที่มันยากขึ้นแล้วพี่หมอกลับมองว่าเมถุนน่ะมาค้นพบตัวเองอีกแบบหนึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลัง ทีนี้ท้ายสุดมันก็ต้องอยู่ที่เรานะคะ ว่าเราอยากจะเอาทิศทางการงานของเราในเดือนถัดๆไปนะไปในเวไหนวิธีการทำงานก็ตามหรืออะไรก็ตามไปในทิศทางไหน แต่เชื่อเถอะว่าไม่ว่าเมถุนจะเลือกทางไหนนะพี่หมอมองว่ามันเป็นทางที่ดีทั้งหมด ขออย่างเดียวเลยนะคะ ขอให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเนาะ อ่ะนอกจากเรื่องของความราบรื่นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ยังมีเรื่องที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนเก่งๆ ผู้ใหญ่ที่ทำงานเก่งๆ ผู้ใหญ่ที่มี energy หรือประสบการณ์การทำงานที่ดี มี energy เป็นผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะหมายถึงเป็นคนมีพลังงานบวก แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะ ใครรอข่าวดีอะไรอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ จะมีเกณฑ์ข่าวดีบางอย่างเข้ามาในช่วงประมาณอาทิตย์ที่สองที่สามนะคะ จะมีเข้ามา ข้อเสียในเดือนนี้มีบ้างไหมคะพี่หมอ มีแน่นอนค่ะ ข้อเสียในเดือนนี้คือเรื่องของความขัดแย้ง อ่า จริงๆมันขัดแย้งกับตัวเองแล้วก็ได้หนึ่งนะ จากสภาวะที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยก็หนึ่งเรื่องแล้ว หรือไปขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้นะคะ ไปขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้ ความเห็นไม่ตรงกันกับคนที่เราร่วมงานด้วยหรืออะไรใดๆ แต่พี่หมอมองว่ามันเป็น มันเป็นแบบ เรื่องเล็กๆอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เมถุนผ่านได้ ไม่ต้องเครียดมาก แต่ก็ไปตั้งหลักหรือว่าระมัดระวังเตรียมตัวรับมือเอาไว้ก็พอเนาะ จะประมาณนี้นะคะ แต่ข้อดีคือเยอะนะ มีชื่อเสียง โดดเด่น เด่นดัง มีคนให้การยอมรับ มีคนนับหน้าถือตาผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีข่าวดี มี passion ในการทำงาน งานเจรจาประสานงานติดต่อ งานการต่างประเทศงานที่ข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติโดดเด่น งานออนไลน์โดดเด่น งานที่ต้องใช้ช่องทางโซเชียลออนไลน์ต่างๆโดดเด่นนะคะ อันนี้เป็นข้อดีทั้งหลายทั้งปวงที่ชาวเมถุนหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้เจอนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินมั่ง การเงินช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีสถานการณ์ยังไงบ้างนะ อือหือ สถานการณ์การเงินในช่วงเดือนนี้ อยากจะให้ระวังรายจ่ายในหลายๆเรื่องเลยนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ เอายังไงก่อนดีล่ะ ใน ในเรื่องของรายรับอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของเมถุนนะ ที่หมอมอง แต่มีข้อดีเรื่องโชคลาภ เออ มีข้อดีเรื่องโชคลาภเข้ามา เดี๋ยวค่อยๆพูดทีละเรื่องแล้วกัน ในเรื่องของ รายรับเนี่ยมันก็ยังเป็นไปตามเกณฑ์ปกตินะคะของชาวเมถุนนะถึงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังอ่ะคือรายจ่าย เออสิ่งที่ต้องระวังอ่ะคือรายจ่ายแล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภเข้ามาได้ค่ะแต่ว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเงินที่มันแบบ เป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นนะไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่อะไรขนาดนั้นแล้วก็ บางคนอาจจะมาในเวของทุกขลาภได้ด้วยนะคะคือเสียสูญเสียอะไรไปก่อนแล้วได้อะไรกลับมาทดแทนอ่าเสียเงินจำนวนนี้ไปก่อนแล้วจะได้เงินอีก อีกส่วนหนึ่ง ทดแทนคืนมาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเป็น part นั้น ซึ่งทุกขลาภส่วนใหญ่บางคนไม่ชอบหรอกอยากได้ลาภมาเลยไม่ได้อยากได้ทุกข์ก่อนแต่ว่านั่นแหละค่ะก็มันขึ้นเนาะก็ต้องอ่านไป แล้วก็ เอ่อ มาดูกันที่รายจ่ายดีกว่านะพี่หมอห่วงรายจ่ายมากกว่านะคะรายจ่ายเดือนนี้เปิดต้นเดือนมามันจะหมดไปกับรายจ่ายจุกจิกแล้วก็รายจ่ายในลักษณะที่เหมือนไม่ได้อยากเสียแต่ก็ต้องเสีย นะรายจ่ายที่ไม่ได้อยากจ่ายก็ต้องจ่ายจะเข้ามาในช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็ เดือนนี้เมถุนอ่ะมีเกณฑ์ที่จะถูกรบกวนถูกหยิบยืม ถูกทำให้เดือดร้อนจากคนอื่นอ่ะ เป็นเป็นเกณฑ์การถูกยืมเงินก็ได้หรือร้ายแรงเลยก็จะเป็นในเรื่องของมิจฉาชีพถูกหลอกถูกโกง ถูกขโมยเงินหายหรือเสียเงินให้กับ คนอื่นในลักษณะที่เราไม่ได้อยากเสียประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมองว่าชาวเมถุนจะต้องอ่าไประวังคนที่จะเข้ามานะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆค่ะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ จริงๆอ่ะเมถุนเนี่ยรู้ทันนะ แอบรู้ทันแอบมีเซนส์แต่ก็ยังไว้ใจนะ ยังมีความแบบเชื่อใจ ยังมีความแบบคิดว่าเออเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอก หรือว่าเขาคงไม่ได้แบบเข้ามาทำให้เราเดือดร้อนหรอก แต่จริงๆแล้วมันมีเกณฑ์นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวัง นอกเหนือจากนี้ก็จะหมดไปกับเรื่องส่วนตัว การดูแลตัวเองนะคะความสุขส่วนตัวสุขนิยมต่างๆ ใช้จ่ายเป็นลักษณะของการซื้อของฟุ่มเฟือยก็ได้ มีเกณฑ์ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยนะคะ ข้าวของในบ้านแตกหักเสียหาย หรือสุขภาพเจ็บป่วยกระทันหัน อุบัติเหตุ มีของในบ้านพังนะ หรือว่าต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างในบ้านในช่วงเดือนนี้ รายจ่ายเดือนนี้มันอย่างที่บอกมันจุกจิก แต่ข้อดีอะถึงมันจะไม่ได้ขึ้นไพ่รายรับมา แต่พี่หมอมองว่ารายรับของเมถุนเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเอามาใช้จ่ายพวกนี้ได้ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นไพ่ในลักษณะที่ช็อตมานะคะ แต่ว่าเขาขึ้นให้เห็นว่ามันมีรายจ่ายรอเยอะ เพราะฉะนั้นก็ทางรอดเลยนะคะ บริหารการเงินดีๆ รายจ่ายบางตัวที่เขาขึ้นเตือนแล้ว ระวัง อ่ะ อันไหนระวังได้ระวัง อันไหนลดได้ลด อ่ะ อันไหนปรับได้ปรับ ก็จะทำให้สถานการณ์การเงินเนี่ย จากที่มันดูเหมือนจะเนี่ยเป็นทุกข์หรือว่าไม่อยากจ่ายเนี่ย อ่ะ มันก็จะซอฟต์ลงนะคะ มันก็ไม่ได้แย่มากนะคะ โอเค การเงินของชาวเมถุนก็จะเป็นไปในลักษณะประมาณนี้นะ ยังไงก็ฝากชาวเมถุนนะคะ ติดตามคลิปความรักสุขภาพ แล้วก็จริงๆก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆด้วยก็ได้นะคะ พี่หมอก็ยังอ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ จนกว่าจะไม่มีเสียง <laughs> จนกว่าจะไม่มีเสียงอ่าน ก็ถ้าเกิดว่าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่หมอเป็นกำลังใจให้พี่หมอก็ได้นะคะ หรือว่าหากใครสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถทักข้อความเพจมาได้เลยค่ะ ใช้ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้นะคะ ก็คือ Cafe Horo นั่นแหละ หรือว่าเข้าไปในช่องช่องทางที่เป็นหน้าเพจแล้วเนี่ย จะมีอีกหนึ่งช่องทางให้ติดตามให้ให้แอดมาถามกันนะคะ ก็คือ ไลน์ นะคะ สามารถแอดไลน์มาถามก็ได้ค่ะ ว่ามีคิวว่างไหมคะนู่นนี่นั่น แต่ว่าช่วงนี้จะหาคิวยากนะ อันนี้แอบบอกก่อนนะ ก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งนะคะ ลูกดวงส่วนตัวนะ แม้กระทั่งคนที่ซับช่องด้วยค่ะ คือพี่หมออ่ะเป็นคนที่ทำเพจก็ทำแบบออร์แกนิกนะคะ ไม่ได้มีการลงโฆษณาหรืออะไรแบบซีเรียสจริงจัง เคยลงอยู่แค่ครั้งเดียวเองมั้ง <laughs> ในในตอนนั้นทำอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยแล้วอยากจะให้คนมาเห็นก็เลยตัดสินใจทำเรื่องนั้นไปนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เพจมันเป็นออร์แกนิก ก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สักเก้าสิบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยอะที่มันเป็นออร์แกนิก หมายหมายความว่าอะไรคะที่จะซื้อหมายความว่าคนที่จะมาเจอช่องหรือมาเจอเพจอะค่ะ มันจะต้องแบบเหมือนโอเค YouTube แนะนำแหละ ถ้าเราเชื่อกันแบบในเรื่องหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักการนะ โอเค YouTube เขาแนะนำให้นะคะ แต่ว่า ถ้าเชื่อเรื่องโชคชะตาก็คือมันเป็นมันเป็นโชคด้วยอย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะคะ ถ้าจะได้ดูดวงส่วนตัวก็ ไม่ได้ซีเรียสกับการเลือกรับไม่ไม่ใช่สิไม่ได้ซีเรียสกับการที่จะต้องมีคนมาดูดวงส่วนตัวเยอะๆนะคะ แต่ว่า คัดคนดูประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เชื่อว่าถ้าเรามีวาสนาตรงกันหรือว่าเราถูกจริตกันดีกว่าเนาะเราอาจจะได้ดูดวงส่วนตัวด้วยกันสักวันหนึ่งแต่ถ้าเกิดจองคิวยากก็อย่าโกรธกันนะ มันไม่ได้ยากแบบเล่นตัวนะคะ คือช่วงนี้พี่หมอมาทุ่มเทกับการทำคลิปทำช่องเนี่ยแหละค่ะ คิวส่วนตัวมันก็เลยลดน้อยลง มันก็เลยจองยากเฉยๆนะคะ อ่าใดๆก็ฝากชาวเมถุนทุกคนนะคะ ติดตามกำลังใจอย่างนี้ต่อไป แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าๆในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอให้กรกฎาเป็นเดือนที่ดีของชาวเมถุนนะ อันไหนเป็นโอกาสที่ดีก็รีบคว้าไว้ อันไหนไพ่ขึ้นเตือนให้ระวัง คืออย่าไปกลัวมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ระวังเอาไว้นะคะ ถึงมันจะเป็นดวงรวม แต่ก็ฟังไว้ซะหน่อย เหมือนโบราณว่าจิ้งจกทักเรายังเชื่อเลย ใช่ไหม อันนี้คนทั้งคนนะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อไว้นิดนึง แต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบ ใช้ชีวิตลำบากอะไรอย่างนั้นก็ไม่เอานะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปทำให้คุณเป็นทุกข์ในชีวิตคุณเนาะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชาวเมถุน สวัสดีค่ะ